วันนี้ป้า kwang จะนำความรู้มาฝากกันเด้อค่ะ ทำเหยื่อตกปลาในสวีเดน ก่อนอื่นก็ใส่แป้งลงไป แป้งทำขนมปังนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เขาแบบนี้ค่ะ อย่าเพิ่งไปใส่น้ำเยอะเด้อพี่น้องจ๋า ค่อยๆ ทยอยใส่ ทยอยเหยาะลงไป ปั้นแป้งให้เป็นก้อนค่ะ คลุกเคล้าแบบนี้เลย จะเป็นน้ำอุ่นหรือว่าน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ นี่ป้า kwang ค่อยๆ เหยาะลงไป ทำแบบใจเย็นๆ จ้ะพี่น้อง ตกปลาต่างประเทศไม่มีไส้เดือนนะคะ แล้วก็หาเหยื่อยากมาก ต้องทำวิธีนี้ค่ะ ลุงทอมมี่เขาสอนป้า kwang หาปลานะคะ ป้า kwang ก็เลยทำเป็นขยำขยำแบบนี้ค่ะ ให้เขาเข้ากัน ประมาณสัก 10 นาที 15 นาที ให้เขาเหนียวแบบนี้เลยนะคะ นี่จ้า แบบนี้เลย แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า 1 ชั่วโมง อุ้ย วันนี้ก็ฝนเหมือนจะตกเนาะ ตะขอตกปลาจะเป็นตะขอตกปลาหมอบ้านเราละค่ะ ตะขอเล็กๆ แล้วก็มาทำเป็นก้อนๆ กลมๆ แล้วแต่เราจะเอาก้อนใหญ่ก้อนเล็กเนาะ คันเบ็ดแบบเนี้ยใช้สำหรับตกปลาน้อยจ้ะพี่น้อง นี่ มาแล้วเห็นไหม มันกินนะคะน่ะ มาแล้ว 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 ปลาขาวสวีเดนจ้า หน้าตาเหมือนปลาสร้อยบ้านเองเนาะ แต่เขาเรียกว่าปลาขาวสวีเดน ปลาชนิดนี้นะ ตากแห้งๆ แล้วก็มาทอดกรอบ โอ้โห อร่อยสุดๆ เลยล่ะพี่น้องจ๋า นี่ ดูท่าตกปลา นางแบบโมเดลยังไงอย่างนั้นเลย ป้า kwang นี่ มาอีกแล้ว โอ้โห ติดดีจังเลย ตรงเนี้ยปลาเยอะมากเลยนะคะ แสงแดดกระทบหน้าร้อนสวีเดนเนี่ย สวยงามมากเลยพี่น้องจ๋า โดยเฉพาะเขตชนบทชานเมือง วันนี้จะเป็นบรรยากาศเช้าๆ ฟินๆ หยุดงานของป้า kwang เดี๋ยวลงสวนไปเช็คสตรอเบอรี่กันค่ะ นี่เริ่มสุกแล้วพี่น้องจ๋า ลูกก็คอรอแคแล เพราะว่าสตรอเบอรี่แปลงเนี่ยประมาณ 7-8 ปีแล้วค่ะ สตรอเบอรี่เนี่ยเขาจะให้ย้าย 3 ปีหรือว่า 5 ปี ลูกเขาจะได้โตๆ ดกๆ จำได้ไหม ถ้าติดตามป้า kwang มาจะรู้ว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่ป้า kwang ย้ายสตรอเบอรี่มานะคะ โอ้ย ไม่ทันนกพี่น้องจ๋า รอยอะไรอะ อุ้ย รอยนก รอยนก นี่ ดู ดูรอยนกมันจิกพี่น้องจ๋า ลูกงอมๆ แบบเนี้ย กลิ่นมันหอม กลิ่นมันแรง นกมันจะมากิน ดู ดู ป้า kwang ไม่ทันนกพี่น้อง โห ลูกนี้สวยมากเลย สงสัยจะต้องเก็บไปให้หมดเลยค่ะ ลูกที่มันแดงๆ แบบเนี้ย แต่ว่ามันยังไม่ทันงอมเนาะ แต่ว่ามันก็บ่มได้เด้อพี่น้องจ๋า สตรอเบอรี่อะ เก็บไปสักวันสองวันเนี่ย เดี๋ยวมันก็แดงสุกโรอร่อย ถ้าไม่เก็บไปเนี่ยป้า kwang ต้องเจอแน่ๆ หมดสวนแน่ๆ นกมาไวมาก ไม่ดกค่ะ ต้นก็พุ่มก็ไม่ใหญ่เลย ดินไม่ค่อยดี อันนี้เป็นหลุมๆแบบนี้คือรอยทากเด้อพี่น้องจ๋า โอ้ ถือว่าได้กินไม่ค่อยดีแล้วค่ะ มันก็เริ่มสุกแล้วแต่มันไม่ดกนะ ย้ายที่มาก็ถือว่าลูกใหญ่อยู่ แต่ว่ามันจะเป็นพุ่มไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แสดงว่าดินไม่ค่อยดีเด้อพี่น้องแบบนี้นะ แปลงนี้จะอยู่ในบล็อกไม้นะคะ เนี่ยเป็นไม้อยู่แบบเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องย้ายประมาณปี 2 ปีข้างหน้า อันนี้ก็ดกอยู่ค่ะ เป็นพุ่มๆเนาะ ปีนี้ได้กินไม่ดีเท่ากับปีที่แล้ว ปีที่แล้วได้กินดี ลูกใหญ่ดกมาก เออ ลูกนี้ใช้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าลูกงอมๆไม่มีเลยพี่น้อง นกกินหมดแล้ว ไม่ทันนกเลยวันนี้ อู้ เสียหัวเลยแกเอ้ย ก็พอได้กินอยู่ค่ะ สตรอเบอรี่นี่ก็ปลูกง่าย ถึงเวลาเนี่ย หน้าซัมเมอร์เขาจะโผล่ขึ้นมาเองเลยค่ะ เขามีเหง้าอยู่ชั้นใต้ดินเนาะค่ะเนาะ ยืนโงกเงกโงกเงกอยู่ก็คือว่า หากินคาต้นพี่น้อง หากินคาต้นนี่มันหวานหอมอร่อยแท้ๆดอกนะ แกเคยเห็นทากสวีเดนไหม อันนี้ตัวใหญ่คักๆ ดู ดู ฉันจะเปรียบเทียบนิ้วฉันให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดนี้เลยเด้อ มันกินผักพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติสวีเดนก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าวันไหนที่อากาศดีๆ พี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า